เนี่ยแถมเออ
คนละชุดกัน
รวมไปเถอะพี่
รวมไม่เป็นไรคนละชุดกัน
แฟนของพี่ของพี่หมดเลย
โอเค
มา
แล้วก็เบิกกับใครเนี่ย
อือ
ทำงาน
โอ้โห
ทำงานแล้วก็มาเบิกเขา
โอ้โหวันนี้ ผมยังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ย
คราวหน้าเข้ามาชุดปั๊ม
กินข้าวเที่ยงพร้อมกันพี่หรอ
จ๊ะอันนี้เหรอ
ว่าอยู่เนี่ยกลัวกลัวยังไม่ได้กินพร้อมกันนี่บีม ร้อยหนึ่งครับ
เรียกว่า
พากองเขียนไปเลย
อย่างนี้
มีวงเดียวพี่
วงเดียวเลย
มีวงเดียวเจอวงเดียวพี่
แล้วก็อันนี้ที่ของแล้ว
ไอ้ต้นจะไม่ใส่ชาลีจะไม่ใส่ชาลี
โอ้
เธออันนี้เท่าไหร่จ๊ะ
อันนี้เหรอ
เขาเรียกอะไรเนี่ย
คืออะไรวะเนี่ย
สามร้อยห้าสิบเวฟร้อยสิบไอลดได้
ไปเลยสองร้อยห้าสิบลดไปร้อยหนึ่ง
คืออะไร
สองร้อยห้าสิบ
เฮ้ยมันคืออะไร
ไม่รู้ยาไอ้นั่นที่เหยียบกันตกเออเท้าเท้าสลิดเท้า
พักเท้าพักเท้าเท้าอ่ะ ผมจ่ายแล้วผมไปก่อนแล้ว
ได้ครับเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวผมคิดอีกรอบนะถ้าไม่ไปอ่ะ
อันน้อยนี่เท่าไหร่คอคาบู
มีสามสิบบาท
อืมพี่เกียจเดินไปดูอ่ะ
เอาอันนี้คนละเจ้าไงยายแก้วเจ้าหนึ่งอันนั้นเจ้าเจ้าหนึ่ง ผมแบ่งกันนี่กะ
ไม่ได้เดี๋ยวตังค์คนกัน
ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า
เอา เอาหนึ่งกับสี่อีกชุดหนึ่งแล้วก็หนึ่งห้าเจ็ดอีกชุดหนึ่ง
ของลูกค้ามีคอยหัวเทียนคอคาบูค่ะซากองเหมาแล้วก็พัก
มาบีม
คะ
ปูพักเท้าสี่ชิ้น
โอ้โห ผมไหมครับ
เจอพี่คนด้วยนะจ๊ะ
อันนี้ใช่ไหมคะ
ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทค่ะ
ใช่ พี่เอาของแถมไหมครับ
พี่
ถามก่อน
ตอบว่าอะไรเนี่ย
ถามก่อนก็
เราไม่ถูก
เผื่อแบบไม่เอาอะไรเงี้ย
เออ
เดี๋ยวน้อยหน้ากัน โอ้ พี่ ครับมันเบรกกันนี่นะกันหยิบง่ายสุดแล้วพี่ตอนนี้
สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด
น่ะดูริมอนผมมารับแล้วเนี่ยผมไม่ได้กินข้าวแล้วเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
เที่ยงแล้วครับ
คิวต่อไปค่ะ
ไป
ที่